พระครูพระยาพุทธสอนที่สามสิบเอ็ดสามสิบสองท่านทันนะครับหลวงพ่อแจเนี่ยนะ
เดี๋ยวจริงๆลงแล้ว
นะครับ แล้วก็ท่านพระครูนภาพิมลนะครับหลวงพ่อดูด็อกเตอร์นะที่ท่าน ได้ทั้งด็อกเตอร์คนที่ท่านกมลพัฒน์นะครับ
มาแล้วรถไฟมาแล้วหลบเร็วหลบป้อนหลบ
เออนะครับ
มาเร็วเร็วเร็วหลบมา
มีพระพิธีรูปหล่อนะครับมาบอกครับ ในเทศกาลดนตรีเราเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธ
นั่งเฉยๆเร็วนั่งเฉยๆบอกให้นั่งเฉยๆ
ท่านจะเป็นเจ้าภาพอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่จะร่วมบุญร่วมกุศลจะเป็นหลักพันหลักร้อย นะครับจะให้โฆษกได้ที่ทางกองกองทำบุญนะเพื่อเสริมสร้างบารมีมาที่กองในการ นะจะทำบุญสักสองร้อยสักพันสักหมื่นหนึ่งนะจะเป็นเจ้าภาพอะไรก็แล้วแต่ก็สอบถามที่นะครับ
เดี๋ยวจริงๆเปิดแล้ว
ที่นะครับมีความรู้นะครับที่ช่วยนะครับอาจารย์หนูมาโดยตลอดแล้วก็ถึงพระคุณสมบูรณ์พระยาธรสอนนะครับ
มานี่มานี่
เราร่วมด้วยช่วยกันและก็ขอบคุณด้าน เขาโทรมาเมื่อกี้เด็ก ของสาร
<laughs> ไปแล้ว
โดยเฉพาะเจ้าของโรงเรียนโยพิภา
ไปไปแล้ว
อย่าเมา
ท่าน